แนวทางลาวสตาร์ครับผม ประจำวันที่ 27 เมษายน 2568 นะครับ วันนี้ได้เด่น 4 รอง 7 ครับผม ตัวเน้น 40 กับ 71 นะครับ เด่น 4 รอง 7 เน้น 40 กับ 71 รายละเอียดติดตามรับชมในคลิปได้ครับผม
คำเตือน คลิปนี้เป็นเพียงการคิดคำนวณตัวเลขตามสูตรที่มีเท่านั้น อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับตัวเลขอะไรก็ตาม ทั้งนี้และทั้งนั้นเราจะไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด
สวัสดีครับ สวัสดีผู้รับชม YouTube ช่องอาจารย์เย่ทุกท่านนะครับผม สวัสดี FC ทุกท่านครับผม แล้วก็สวัสดีผู้รับชมใหม่ทุกท่านด้วยนะครับผม เข้ามารับฟังรับชมกันแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผม เข้ามาแล้วรบกวนขอคนละ1ไลค์1แชร์ครับผม สำหรับผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของอาจารย์เย่ครับผม สำหรับท่านไหนที่ต้องการสนับสนุนการทำคลิปวิดีโอของอาจารย์เย่นะครับผม ก็สามารถสนับสนุนได้ที่คำว่าขอบคุณครับผม กดเข้าไปที่คำว่าขอบคุณนะครับผม แล้วก็สามารถซื้อ Super Thanks ครับผม ส่งเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์เย่ได้ครับ อาจารย์เย่ก็ขอขอบพระคุณนะครับผมสำหรับกำลังใจที่ทุกท่านส่งมาให้ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแนวทางลาวสตาร์ครับผม คลิปแนวทางลาวสตาร์นะครับผมประจำวันที่ 27 ครับผม เมษายน 2568 นะครับ สำหรับแนวทางลาวสตาร์ในวันนี้ครับผม ตามสูตรที่เรามี วันนี้ได้เด่น 4 ครับผม เด่น 4 รองเป็น 7 นะครับ เด่น 4 รอง 7 ครับผม เด่น 3 ตัวครับผม เด่น3ตัววันนี้ได้440ครับผม ส่วนรอง3ตัววันนี้นะครับผม671ครับ ต่อไปก็จะเป็น2ตัวเด่น2ตัวรองแล้วก็2ตัวกันนะครับผม2ตัวเด่น2ตัวรองแล้วก็2ตัวกันครับผม เราก็จะเอา440ครับผม3ตัวเด่นนะครับ แล้วก็671ครับผม3ตัวรองครับผม มาตัดนะครับผม ตัดหน้าตัดหลังให้เป็น2ตัวเด่น2ตัวรองแล้วก็2ตัวกันนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ตัดได้ตัดเป็นก็ตัดได้เลยนะครับผม ท่านไหนไม่สะดวกครับ แอดมินก็ขออนุญาตตัดให้ครับผม เด่น4ครับผมเด่น4เด่น3ตัว440นะครับผม ก็จะตัด2ตัวเด่นได้40ครับผม42ครับ42ก็จะแปลงมาจาก44นะครับผม4 2ตัวครับผม สุดท้ายเลยเด่น4รอง7ครับเด่นรองรวมกัน4 7ครับผม รอง7นะครับผมรอง7รอง3ตัว6 7 1ครับผม ก็จะตัด2ตัวรองได้71ครับผม71กับ76นะครับ สำหรับตัวกันวันนี้ครับผมตัวกันวันนี้ชุดเด่นตัดเสร็จหมดแล้วก็จะไม่เหลือตัวกันนะครับผม ก็จะเหลือตัวกันจากชุดรองครับผม61ครับ วันนี้ตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้นะครับผม ตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้ครับผม ก็ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับวันนี้ครับ แนวทางลาวสตาร์ครับผม ประจำวันที่ 27 เมษายน 2568 นะครับ วันนี้ได้เด่น 4 รอง 7 ครับผม เด่น 3 ตัว 440 รอง 3 ตัว 671 ครับผม เด่น 4 รอง 7 นะครับเด่น 3 ตัว 440 รอง 3 ตัว 671 ครับผม เด่น2ตัวนะครับผม 40 42 44 47 รอง2ตัว 71 76 ตัวกันเป็น 61 ครับผม อีกครั้งนะครับผมเด่น2ตัวครับ 40 42 44 47 รอง2ตัว 71 76 ตัวกันเป็น 61 ครับผม อย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับผมอย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับ สำหรับท่านไหนที่ชอบวิ่งชอบรูดครับผมเด่น4รอง7นะครับผม สำหรับท่านไหนที่ชอบวิ่งชอบรูดนะครับเด่น4รอง7ก่อนนำไปใช้ได้เลยครับผม สำหรับตัวเน้นในวันนี้ครับผม สำหรับตัวเน้นในวันนี้นะครับผม แอดก็จะขอเน้นไปที่ 40 ครับผม 40 กับ 71 นะครับ สำหรับตัวเน้นในวันนี้ครับผมแอดก็จะขอเน้นไปที่ 40 กับ 71 ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เป็นเพียงแค่คลิปแนวทางเท่านั้นนะครับผม เป็นเพียงแค่คลิปแนวทางเท่านั้นนะครับ ตัวเลขอาจจะมีเข้ามีหลุดบ้างครับผมยังไงก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ถูกอกถูกใจก็รบกวนกดไลค์กดแชร์ครับผม ถูกอกถูกใจรบกวนกดไลค์กดแชร์นะครับผมสำหรับผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของอาจารย์เย่ครับผมอาจารย์เย่ก็จะมีคลิปแนวทางลงกันทุกวันนะครับผม สำหรับคลิปแนวทางลาวสตาร์ในวันนี้ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ครับผม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับผม สวัสดีครับ